ทำไมเรื่องมากของมึงไอ้แก
เออแม่งขายก็จบแล้ว
เฮ้ยพูดดีๆนะเว้ยก็บอกไปแล้วว่าไม่ขายปะ
เฮ้ยทำไม
บอกว่าไม่ขายลูกกูก็บอกว่าไม่ขาย
เออ
ลูกมึงเป็นอะไรของมึงถ่ายหาแรงหนาฮะ
ไอ้เหี้ยก็มึงพูด
ถ่าย
อ้าวอ้าวพูดดีๆ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ถ่ายอยู่นั่นแหละ
พูดดีๆนี่ก็บ้านบ้านกูนี่ก็หน้า
ฮะ
อ่ะ
บ้านกูที่ก็ที่ของลูกกูของเมีย
ทำไมอ่ะ
กูไม่ได้มาขอกูมาซื้อ
ที่มึงเฟี้ยวมาก perfect มากไงแค่นี้ไม่ขายอ่ะ
ไม่ perfect แต่กูไม่ขายก็มันสมบัติของกูสมบัติตระกูลพ่อตระกูลแม่กูมึงอะไรหนักกูบอกไม่
ฮะ
แม่งขายก็จบแล้ว
ขาย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอลูกพี่กูแล้วมึงจะหนาว
แม่งขายก็จบแล้ว
ทำไมลูกพี่มึงทำไม
มึงถ่ายหาแล้วหนาวะ
มึงพูดดีๆไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมต้องพูดอย่าง
ฮะ
อย่า
ถ่าย
นี้วะ
นี่หน้าบ้านกู
ถ่ายแม่งอยู่นั่นแหละ
ฮะ
มึงพูดดีๆ
หายแก่
อ้าว
เออ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยทั้งแก่สองร้อยแก่
เฮ้ยพูดจาให้มันดีๆนะเว้ยบอกว่าไม่ขายก็กลับไปดิวะ
โอ้โหแค่ที่แค่นี้มึงทำเป็นห่วง
ห่วงไว้ทำไมวะ
แม่งเดี๋ยวมึงเจอลูกพี่กูมึงจะรู้จัก
อ่ะเป็นที่มึงมึงจะห่วงไหมนี่ก็ที่กู
โอ้โหลูกพี่กูไม่ระดับสูงบอกให้ระดับท่านยมต้องมาคุยอ่ะ
เออ เออ
ควาย
มึงไล่ลูกพี่มึงกับพวกมึงไปคุยกับท่านโดนเลยไปไอ้เหี้ย
มึงอะไรตัวมึงเหรอที่มึงแค่นี้ทำเป็นห่วงไอ้เหี้ยขอย
เออขายเออ ห่วงไว้ทำไมวะ
สักวันหนึ่งบ้านจะล้าง
มึงแช่งกูเหรอไอ้เหี้ย
กูไม่ได้แช่งกูจะแช่งลูกมึงเมียมึงด้วย
มึงเป็นลูกศิษย์พระภาษาไอ้เหี้ยอะไรมาแช่งคนอื่นเขาอย่าง
อ้าว
เอา
นี้
แล้วเป็นคุยแหละเป็นคุยแหละ
แล้วทำไมล่ะ เออ
อ้าวอ้าวอ้าวมึงอย่าขึ้นคุยขึ้นมึงขึ้นกูอย่างนี้
พูดไงก็ได้ไง
ฮะทำไมมึง
ดิ
พูดไงก็ได้
เฟี้ยวมากไง
ไอ้โทรศัพท์แจ้งตำรวจเลยไปเลยลูก
ฮะ มึงไปเรียกตำรวจมาปะไอ้เหี้ยแม่ง
พูดไง
พูดจาให้มันดีๆนะกูบอกกูบอกไม่ขายไงไม่ขายไง
ถ่ายอยู่นั่นแหละอีหาลานี่ก็ถ่ายใจอีสัตว์
อ้าวอย่าเว้ยอย่านะ
ไอ้เหี้ย
แม่
เว้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
งกูไล่ตบแม่งเลยสวยก็ไม่สวยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำร้ายร่างกายนะพวกมึงนะก็บอกไม่ขายไง
ทำไมอ่ะ ทำไรอะไรทำไมอ่ะก็เป็นไรอ่ะเออ
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรเพื่อนกูฮะ
ไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
หายแก่
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปกูพาพวกมาอีก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
ฮะ
กูพาพวกมาอีก
ปัญหาเยอะมึงอ่ะ
พาพวกมา
เออเดี๋ยวกู
ไอ้
เดี๋ยว
พาพวกอีกเยอะ
เหี้ยแค่ที่แค่
ดีๆนะ
มาอีกเออ
เนี้ยมึงให้กูไม่ได้ไอ้สัส
กูจะโทรแจ้งกรมศาสนาไปปิดวัดพวกมึง
ไอ้เหี้ย
มึงไปโทร
เดี๋ยวก่อน
มึงไปโทรมาเลยห่วงมากอย่างที่แค่นี้ไอ้เหี้ย
เลยมึงโทรเลยมึงโทรเลย
อ่ะมันที่กู
สักวันหนึ่งมึงจะโดนปิด
กูจะเก็บไว้ทำอะไรมันก็เรื่องของกูใครจะมาปิดกูมา
เหี้ย ฮะ
ไอ้เหี้ยมันที่กูที่ลูกกู
หวยพูดมากไอ้แก
ใครจะทำอะไรที่กูมันก็เป็นสิทธิ์ของกูป่ะ
มึงหยุด มึงมึงหยุดแพร่ม
เออหยุดพูดไปเลย
มึงไม่ต้องอย่านะ
จริง
มึงขายก็จบแล้ว
มึงอย่านะ
ไอ้เหี้ยเลิกแพร่มไปแล้วมึงอ่ะ
เก็บที่ไว้ทำไมวะ
พวกมึงมาไปเลย
จริงไร้ราคาเหี้ยที่ของมึงอ่ะ
แล้วดูแต่งตัวไอ้เหี้ย
สักวันหนึ่งกูจะเอาลูกพี่กูมาปิดลูกที่
เออแม่งก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ
จริง
ทำไมอ่ะพวกมึงอ่ะพูดนั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง
ถ่ายใจเหี้ยมึงถ่ายไปเลยมึงเก็บ
เดี๋ยวเอา
รีบๆกลับไปเลยเดี๋ยวกูจะเอาคลิปนะไปประจานให้หมดเลยพวกมึงอ่ะ
ไว้ มึงเก็บเอาไว้ไอ้เหี้ยเก็บเอาไว้นิสัยมึง
ถ่ายแม่งอยู่นั่นแหละ
พวกมึงอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยที่มึงเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเขาเลยไม่มีใครซื้อที่มึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ลูกศิษย์พระไอ้เหี้ยแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีหรอก
เอาแล้วกูเป็นไรอ่ะกูก็แต่ง
คุยแหละคุยแหละ
เออไอ้เหี้ยไอ้ผาปลอมไอ้เหี้ย
เออคุยแหละทำไมอ่ะ
ไปเลยนะไปเลยนะลูกไปโทรศัพท์แจ้งตำรวจเลยลูก
ฮะ อย่าบ้าอย่าบ้า
โทรแล้วมึงโทรเลย
ไปเลยนะ
ไอ้
ไม่
ยอมมา
เหี้ยเดี๋ยวได้รู้จักกูคุยอะไร
กลัวหรอกเอ้ยแม่ง
ก็รู้จักอยู่แล้วพวกมึงไงเหี้ยวัดพวกมึงรู้จัก
จริงไอ้เหี้ย ไอ้
กูจะแจ้งตำรวจ
กูไม่เคยทำบุญ
เหี้ย
ให้หมดเลยพวก
เลยกูบอก
แก่
มึงอ่ะ
ไว้ให้
ยังไม่เจียมตัวแก่ยัง
อ่ะอย่ามาชี้หน้า
กูไม่ได้มาขอกูไม่ได้มาขอ
แก่ขี้เหนียวไอ้เหี้ย
กูไม่ได้มาขอกูมาซื้อ
แก่ยังปัญหาเยอะ
โอ้ยเอาดีไหม
ฮะ
ยัดแม่
ไอ้เหี้ยทำไมติดลูกพี่กูมา
เออ
พอแล้วพ่อ
เป็นรีบตำรวจเลย
อย่าไปทำมันพอแล้วพอแล้ว
จังแม่งไงแค่นี้ไม่ตายหรอกไม่ไปเอาปืนมายิงตายหาก็บูเล่พวกมิจฉาชีพพวกเนี้ย
พอแล้วพอแล้ว
ไปไปปิดไปโทรศัพท์หาตำรวจเลยไป
พอแล้วพ่อ